ศาลเจ้าที่ อาถรรพ์ ลึกเข้าไปในซอยเปลี่ยว ริมทางโค้ง มีศาลเจ้าที่หลังหนึ่งตั้งอยู่ มันเก่า ผุพัง สีกระโทะ ไม่มีใครจำได้ว่ามีคนเอาของมาไหว้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ สิบปี ยี่สิบปี มันถูกทิ้งให้หิวโหย จนวันที่ป้าเมียดขับกระบะกลับจากตลาดมืดกับผัว ร้านก๋วยเตี๋ยวของแกช่วงนี้เงียบเป็นป่าช้า สายตาป้าเมียดเหลือบไปเห็นศาลโทรมๆนั่นพอดี ศาลนี้ไม่เคยมีใครไหว้เลยว่ะ แกคิดในใจ เออ ลองดูไม่เสียหาย เจ้าที่เจ้าขา ถ้าลูกช้างขายดี จะเอาของมาไหว้ทุกวันไม่ให้ขาด คืนนั้น คนแน่นร้านก๋วยเตี๋ยวไม่พอขายกำไรพุ่งแบบไม่เคยเป็นมาก่อน อาทิตย์แรก อาทิตย์ที่สองป้าเมียดแอบขี่มอเตอร์ไซค์เอาของไปเซ่นไหว้ที่ศาลทุกเช้าไม่เคยขาด ร้านค้าข้างๆ เริ่มอิจฉา เจ๊ไปทำไรมาวะ ขายดีชิบหายป้าเมียดแค่ยิ้ม ไม่รู้ว่ะ สงสัยก๋วยเตี๋ยวฉันมันอร่อยมั้ง แกโกหก แกเก็บเจ้าที่ของแกไว้คนเดียว เข้าอาทิตย์ที่สามยอดขายคงที่ป้าเมียดเริ่มชะล่าใจ วันนี้ขี้เกียจว่ะ พรุ่งนี้ค่อยไปแล้วกัน บ่ายวันนั้น อ้าว ชิบหาย ลืมซื้อกระดูกหมูป้าเมียดเรียบคว้ามอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปตลาดทันที แกขี่ผ่านทางโค้งเดิมศาลเจ้าที่หลังเดิมป้าเมียดเหลือบมองแล้วคิดในใจ ธุระด่วนไว้พรุ่งนี้นะเจ้าคะ พรุ่งนี้มาไหว้แน่ แกยังคิดไม่ทันจบประโยค ยังไม่ทันจะขี่เลยพ้นศาลนั้น อียัด โครม รถกระบะอีกฝั่งเสียหลัก พุ่งข้ามเกาะกลางถนน อัดเข้ากลางลำมอเตอร์ไซค์ของป้าเมียดเต็มๆ ร่างของแก กระดูกและเลือดกระเด็นไปกองอยู่ตรงหน้าศาล ข้างๆมอเตอร์ไซค์ที่พังยับ ราวกับเป็นเครื่องเซ่นชุดใหญ่ ที่เจ้าที่ไม่จำเป็นต้องรอถึงพรุ่งนี้